ชมข่าวกีฬากันต่อครับไปกันที่จังหวัดระยองนะครับจัดแข่งขันบาสเกตบอลทีมสามคนมุ่งส่งเสริมเยาวชนและก็เผยแพร่กีฬาให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายครับ นายไพรัตน์ อรุณเวสเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเพนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันบาสเกตบอล SPRC ทรี on ทรี Street Basketball Competition นะครับ โดยแบ่งออกเป็นประเภทเยาวชนชายหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี สิบห้า ปี สิบแปด ปี และประชาชนทั่วไปรวมทั้งสิ้น หกสิบ ทีมครับการแข่งขันบาสเกตบอลรายการนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักกีฬาได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมนันทนาการสร้างความสามัคคีและก็มีพลานามัยสมบูรณ์ทำให้เยาวชนได้ออกกำลังกายมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและห่างไกลยาเสพติดรวมทั้งเผยแพร่บาสเกตบอลสาม สามคนนะครับให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นรวมทั้งเป็นการแสดงออกถึงความสามารถในการนำมาต่อยอดเป็นนักกีฬาอาชีพตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดระยองอีกด้วยนะครับ